สวัสดีครับพี่น้องสุขุสุขคนนะครับวันนี้มาพอกันแล้วครับช่องฮ่องป่ง Channel ครับ วันนี้ก็ได้ซุปหน่อไม้ส้มใส่ป่นปลาดุกมาพี่น้องนะครับก็ ใส่มาแล้วแหล้วครับแต่ว่าก็ตอนนี้กับที่ป่นน้ำนะครับเนาะป่นมาน้ำนะครับ วันนี้กินแกมกับมะระครับพี่น้องนะครับแกมมะระกับข้าวเหนียวดำฮ่านะครับได้ข้าวเหนียวดำมา ข้าวก่ำบ้านเฮานะครับพี่น้องนะครับนี่ สีกำๆเลยบัดนี้เอากินข้าวเหนียวดำมาเนี่ยหอมหอมพี่น้องเด้อนะครับหอมหอมแล้วก็มีผักแพรวน้ำเอาผักแพรวมาแกล้มน้ำแล้วก็ตามด้วยผักซี่นะครับมีผักแป้นน้ำนะครับผักแป้นนะครับอ่าก็ใส่ไปแล้วนะครับ อ่าซุปหน่อไม้ส้มแกล้มมะระมาแซ่บๆด้วยกันเนาะครับเนาะนะครับ ก็ บรรยากาศก็อยู่ไฮ่อยู่นาให้เก่าครับพี่น้องนะครับบรรยากาศก็ได้ เขา เขากำมาเนี่ยเอา จำปนก่อนแหละ <laughs> ปนปลาดุกปลาดุกหน้า แซ่บของแท้แล้วครับ <laughs> ใส่ง่าเข้าไปหอมหอม ซุปหน่อไม้ส้ม กินก็ข้าวเหนียวดำนะครับข้าวก่ำนะครับ อาหารบ้านๆนะครับเด้อแนวกินบ้านๆแนวมักผมนะครับเด้อไอ้ซุปหน่อไม้ส้มนะครับ แซ่บหอม แก้มก็มาละ เอาหน่อยแกกินต้องขอบมา แก ซุปหน่อไม้ส้ม ใส่ป่นปลาดุก เข้ากันขนาด ป่นก็จำทั้งจำทั้งคุยอ่ะ ผักแป้นครับ ซุปหน่อไม้ส้มเนี่ยต้องกินอยู่ยามไร่ยามนาครับพี่น้องนะครับยามบรรยากาศยามนี่แหละนะครับ <laughs> ดำนาเมื่อยมากินซุปหน่อไม้ส้มโอ้แซ่บขนาดเลย <laughs> เรากินบ้านๆเนาะ โอเคกัน ไหนมัน เดี๋ยวเพิ่มมัน หอมกันเลย ไม่ยากอ่ะไม่ขาวครับ อืม มันงามแซ่บเลย มะเขือมันเนี่ยอ่อน ส่วนมันผสมใส่ง่าใส่ป่นปลาดุกเนี่ยโอ้เข้ากันขนาด เทเนี่ยใส่ ป่นกบป่นเขียดแห้งแซ่บครับ <laughs> อืมเขือผม กินผู้เดียวคุยอยู่ด้วยครับ <laughs> คนกันเลย คุยอยู่ดีกว่าครับ จำมันจะบ่เบิดจะเถื่อ อืม ข้าวเหนียวดำ เดี๋ยว ข้าวดำ คุยคำใหญ่กันนะ โอ้ย แซ่บเนาะ คุยกันโอ้ อืม <laughs> อืมสนไหลนะครับเด้อ อืม กำลังกินข้าวแซ่บโอ้ นำหินมาเนี่ย <laughs> โอ้ ข้าวเหนียวดำเฮ็ดเส้นแล้วบัดเนี่ย <laughs> โอ้ ตายตายตาย ยำโป๊ะแล้วบัด ขี้หินวะโอ้ เจอข้าวเหนียวดำ อืม เก็ดแขวแล้วครับ อืม กำลังแซ่บ เจอข้าวเหนียวดำ เจอหินอย่างดังโพะหลด <laughs> โอ้ สั่งขนาด
เจ้านะ อืมแก่จ้ะ อืม โอเค อืมแซ่บของแท้นะครับ <laughs> น่ากินมันบ้านนะครับ กินกับข้าวเหนียวดำ <coughs> แซ่บไปแบบครับ ว้าว ทำถ่าย อืม อืม อืมทำไม่ถ่ายครับ <laughs> มันไม่ถ่ายมัน คุยนะครับ แซ่บครับ อืม อืม แซ่บหลาย เหนียวดำกับเบิดไปหลายเลย <laughs> แซ่บครับพี่น้อง
อ่ะคลิปนี้เอาซ้ำนี้ก่อนนะครับเนาะก็ ซุปหน่อไม้ส้ม ใส่ป่นปลาดุกนะครับ แซ่บของแท้แล้วครับพี่น้อง <laughs> นะครับกินกับ ข้าวเหนียวดำนะครับหรือว่าข้าวก่ำบ้านเฮานะครับแล้วก็แกล้มด้วยมะระนะครับโอ้ยแซ่บเลย นะครับแซ่บของแท้แล้วครับพี่น้อง <laughs> นะครับ เอาจะได้ก็ขอขอบคุณแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชม ช่องฮ่องป่ง Channel นะครับโดยดีเสมอมาและก็ให้การสนับสนุนติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ ตลอดนะครับ ขอบคุณหลายๆด้วยครับเด้อนะครับ เอาฝากคือเก่าเนาะนะครับฝากกดติดตามกด หรือว่ากด subscribe กดไลค์กดแชร์ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนำครับพี่น้องเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไป ขอขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจทุกๆท่านนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมเนาะ ไปพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ